สวัสดีครับ เข้าสู่รายการเป็นแฟนกันเมะตอนนี้ไอกำลังคิดว่ากูฟังรายการอะไรอยู่วะ มาผมขอ3 นาที ให้ผมได้แนะนำตัวแบบกระทัดรัดก็แล้วกัน นี่คือเป็นแฟนกันเมะพอดแคสต์ที่เชิญชวนทุกคนมาขายอนิเมะที่พวกเขารักจะเก่า ใหม่ mass ไม่ mass จะแนวแก๊กแอคชั่นสยองขวัญ rom-com ได้หมดทำมา3ซีซั่นเกือบ40 EP บวกกับโบนัสอีก10กว่าตอนในระยะเวลา2ปีจุดเริ่มต้นจากปี 2021 ตาฟุกอยากทำพอดแคสต์เกี่ยวกับอนิเมะแต่มีความแตกต่างตรงที่มีการเปิดรับคนทั่วไปมาร่วมสนุกแต่ทำได้เพียง2 EP ก็สอแววแป๊กท้อไปเกือบครึ่งปี พยายามทำมันทุกอย่างทั้งเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนชื่อรายการอ่านยากกว่าเดิมอีกทำแบบฟอร์มลงโฆษณาลง Facebook จนในที่สุดมันก็สำเร็จผล มีคนเข้ามาสมัครประมาณนึงเพจแคทคาวก็นำชื่อเดิมไปโปรโมทและชื่อนั้นนำไปสะกิดใจพี่กวงพิธีกรรายการโลกคือการ์ตูนของ The Standard อีกด้วยก็กลับไปใช้ชื่อเดิมสิคะรออะไรเป็นแฟนกันเมะก็ได้ทำต่อเรื่อยๆสร้างสีสันและความสนุกเสียงหัวเราะและความประทับใจให้กับแฟนดอมจากอนิเมะเรื่องต่างๆมากกว่า30เรื่องพร้อมเป็นกระบอกเสียงให้กับแฟนดอมที่รอคอยบางสิ่งบางอย่างของพวกเขาในบางเวลา
มาค่ะทุกคนสลิมมิยามุระนี่พูดจริงไม่ล้อเล่นนะคะ
เอาแล้ว ใช่ใช่มึงเป็นใคร
อยู่อาวีก็น่าเบี้ยว
พอรายการเริ่มมีคนแชร์มีคนเข้ามาฟังมากขึ้นเราก็เริ่มขยายตัวมากขึ้นเราเริ่มมีทีมงานสำหรับทำรายการเริ่มมีคอนเทนต์เพิ่มอย่างเป็นแฟนกันเมะเอ๊ะยังไง bonus track สัมภาษณ์รีวิวอนิเมะและ hard talk
ทำรู้สึกว่าเขาเหี้ยมจนมอม้ากระเด็นที่สุดอะ
เออจริง
พวกคุณทันหรือเปล่ายอดมนุษย์สีคอลีนอะ
ทีนี้คนเหล่านี้ที่มีความสามารถมีเยอะมากแล้วแต่ละคนนี่คือแบบทั้งแปลได้ด้วยร้องได้ด้วย คือสามารถจบงานได้ด้วยเงี้ยคือเขาต้องการแบบพื้นที่ในการที่แบบที่วงการเนี้ยจะส่องถึงจับถึงเนี้ยครับผม
แฟนคุยกับเมะไลฟ์สดชวนติดตามเรื่องราวต่างๆและอัปเดตข่าวสารวงการอนิเมะ
เกิดว่ามีอนิเมะที่ทำมาจากสำนักพิมพ์โคดันชะเนี่ยก็จะฉายทาง Disney Plus เป็น Exclusive เลย
คุยกันกับเพื่อนอ่ะปวดหลังทุกคนที่คอด้วยกันเนี่ย
ที่จะคอโจโจ้ได้ต้องเป็นคนที่ไขสันหลังแข็งแกร่งพอสมควรไม่งั้นทำไม่ได้
ใช่ค่ะ
พาคู่หูมาด้วย
พาคู่หูดีดู
<laughs>
เราประสบความสำเร็จถึงขั้นมีผู้ใหญ่ใจดีอย่างแจมผู้ที่ซื้อภาพยนตร์อนิเมะมาฉายในไทยนั่นแหละส่งข่าวสารมาให้เราประชาสัมพันธ์อยู่เรื่อยๆและชวนเราไปดูหนังรอบสื่ออีกด้วยเจ้าอื่นสามารถติดต่อได้นะครับเรารออยู่
สลามยักษ์สลามปีศาจที่ใช้เมือกตัวเองพันตัวเหยื่อ วิน่ากลัว
สุดท้ายแล้วถ้าไม่มีแฟนดอมไม่มีผู้ฟังทุกคนเราก็คงอยู่ไม่ได้จนถึงตอนนี้หรอกครับรายการอยู่ได้เพราะพลังของคนรักอนิเมะที่คอย support พวกเราเสมอมาจริงๆแม้เราจะไม่ได้ยิ่งใหญ่ระดับประเทศขนาดนั้นแต่ก็ขอฝากรายการของเราไว้ด้วยนะครับขอบพระคุณจากใจครับผมแล้ววันนี้นะครับพวกเราต้องขอลาไปก่อนครับดูอนิเมะให้สนุกครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ